สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิมสำหรับวันนี้เราก็ยังอยู่กันในเกม Devil May Cry นะครับ แล้วก็คลิปในวันนี้เราจะมา ดูการฟาร์ม co-op เหมือนเดิมนะครับ แต่นอกเหนือจากการฟาร์ม co-op เนี่ยก็มี รายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ตัวเกมเนี่ยมันแอบอัพเข้ามาแล้วไม่ได้บอกเรานะครับ มาครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ในส่วนของฟาร์ม co-op เนี่ยเดี๋ยวผมไว้เป็นท้ายคลิปนะครับ อันดับแรกเลยนะครับก็ จะเป็น แพ็กเกจละกันนะครับ พอเราเข้ามาที่หน้าแพ็กเกจเนี่ยให้เราเข้าที่หัวข้อแพ็กซุปเปอร์คุ้มอันนี้นะครับแล้วก็ เลือกอันกลางที่เป็นภาษารัสเซียนะครับนี่อันนี้นะครับสำหรับหน้านี้เนี่ย จะมีชุด costume ของเวอร์จิลผู้ข้ามมิติชุดใหม่มานะครับซึ่งเป็นชุดระดับ limited นั่นเองนะครับนี่นะฮะชื่อชุดว่าสายเลือดขั้นสูงนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราไปเดี๋ยวผมจะพาไปดูตัว skin ซึ่งไอตัวรูปลักษณ์เนี่ยมันก็เข้ามาในสมุดภาพแล้วนะครับ ต้องบอกว่าชุดนี้ผมชอบหล่อหล่อมาก เอเอเอชุด เนี่ยชุดนี้นี่นะครับ คือ ตัวชุดเนี่ยมันออกธีมเหมือนกับตัว นักสืบตำนาน เดี๋ยวนักสืบตำนานอยู่ไหนว่า เนี่ยอารมณ์ก็คล้ายๆแบบของดันเต้อันเนี้ย เดี๋ยวผมหานักสืบตำนานแป๊บนึงนะฮะ อ่าเนี่ยนักสืบตำนานเนี่ยชุดจะออกแนวคล้ายๆนักสืบตำนานแบบนี้เลยนะครับเนี่ย คล้ายๆกันเลย เนี่ยแต่ว่าชุดนี้ ผมเห็นแล้วผมชอบมากหล่อหล่อมาก แล้วก็ราคาไม่แพงนะครับก็อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับก็อย่างน้อยๆก็ถูกกว่าชุด limited ตอนที่มาใหม่ๆแน่ๆเพราะว่าชุด limited ที่มาใหม่ๆมันก็ราวๆ เจ็ดถึงแปดพัน บาทนะครับ นี่นะฮะ ออกแนวพวกชุดท่านเคาเดคูล่านะครับ ตัวละครของผมก็แค่ S เดียวนะครับสำหรับเวอร์จิลผู้ข้ามมิตินะครับ เอ่อแล้วก็ตัวอีเวนท์ที่เป็นลูกเต๋าเอาออกไปแล้วนะครับหมดเวลาไปแล้วก็จะเหลือแต่อันนี้นะครับที่เป็นอีเวนต์ฟักทอง อ่าระยะเวลาเนี่ยมันบอกว่าในนี้นะครับสิ้นสุดรอบรอบของบอสตัวนี้อีกสี่ชั่วโมงแต่ว่าถ้าเกิดเรามาดูข้างหน้าเนี่ยมันจะเหลือเวลาทั้งหมดเจ็ดวันนะครับนั่นหมายความว่าไอ้เจ้าตัว ฟักทองกับตัวทอฟฟี่เนี่ยมันสามารถสะสมได้จนกว่าจะหมดอ่าหมดอีกเจ็ดวันนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตรงของแรกตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถสะสมเพื่อที่จะไปแลกอันที่ดีๆได้นะครับ นี่นะฮะ นี่ของดีทั้งนั้นเลย นะครับ ถ้าไม่เติมเงินเลยผมดูผมมองแล้วว่า น่าจะยากนะที่จะเอาเอาหีบอาวุธประจำตัวเนี่ยอันนี้นะครับยาก อาจจะต้องมีเติมบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ส่วนของผมเนี่ยผมแลกตั๋วไปนะครับเนี่ยแลกตั๋วไปละสิบใบแล้วก็อันนี้ผมก็แลกตั๋วไปยี่สิบใบ เอ้ยไม่ใช่ยี่สิบดิต้องบอกว่าสิบสองใบเพราะผมเอาตั๋วเนี่ยไปกดไปกดหาเวอร์จิลหลอดสายฟ้าแล้วก็เอาตัวเอาเศษตัวเนี่ยมาอัพไอ้นี่นะฮะ อัพปลุกพลังนี่นะครับปลุกพลังตอนนี้ปลุกพลังผมอยู่ที่ ขั้นเท่าไหร่ก็ไม่รู้เนี่ยเลือดข้นขั้นสองแต่ว่าพลังโจมตีได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ผมกดมาได้ทั้งหมดสามตัวนะครับโดยที่ไม่หลุด rate เลยก็ถือว่าโชคดีมากๆนะครับ ตอนนี้ขั้นต่อไปผมจะใช้ทั้งหมดสามสิบเศษในการอัพนะครับก็แน่นอนว่าถ้าเราจะอัพให้เต็มเนี่ย อัพให้เต็มนะฮะเนี่ยโอ้โหดูผมขาดตั้งกี่ขั้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าขาดอีกเก้าขั้นรู้สึกว่าขั้นหลังๆจะใช้ห้าสิบกับแปดสิบด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราจะเอาเต็ม max จริงๆอ่ะอาจจะต้องใช้ตัวซ้ำเพิ่มขึ้นอีกน่าจะสิบตัวได้เลยนะฮะ จริงๆผมว่าเกินสิบด้วยเพราะว่าถ้าเกิดมันเอาห้าสิบกับแปดสิบเนี่ยเกินแน่ๆนะครับเกินสิบตัวนะครับก็อยู่ที่เพื่อนๆนะครับว่าจะมีงบประมาณในการกดหรือเปล่านะครับถ้ามีงบประมาณในการกดก็ทำได้นะครับแต่ถ้าเกิดไม่มีงบประมาณในการกดก็เอาแค่ อี ก็พอนะครับ อ่าในส่วนของ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับไม่มีอะไรเพิ่มเติมละ อ่ะเดี๋ยวผมมากดไอ้นี้เล่นๆดีกว่าพอดีวันนี้ฟาร์มมาแล้วได้ได้ตั๋วแดงมาแปดใบนะครับ โอ้โห สงสัยจะโดนสุดนะฮะดาบ ไม่ออก โอเคเดี๋ยวกดไปเรื่อยๆนะครับมันยังมีเวลาให้ผมฟาร์มอีกสิบสี่วันนะครับก็เวอร์จิลผู้ข้ามมิติมาเป็นตัวสุดท้ายอ้ออ้อผมพูดพูดถึงตู้กาชาแล้วก็ลืมไป สำหรับวันพรุ่งนี้นะครับจริงๆอ่าเรียกว่าตอนตีสามนะครับตัวที่จะมาเนี่ยจะเป็นนีโรมืออัญเชิญปีศาจนะครับแล้วก็ตัวเวอร์จิลผู้ข้ามมิติจะไปอยู่ตัวสุดท้ายเลยนะครับ สำหรับไทม์ไลน์ตู้กาชา rerun ในรอบนี้นะฮะ ก็มาดูกันว่าไอ้เจ้าตู้กาชาของนีโรมือปีศาจเนี่ยมันจะเหมือนกับตู้เวอร์จิลหลอดสายฟ้าหรือเปล่านะครับเนี่ยที่ สามารถสะสมตรงนี้แล้ว ได้อ่าได้เศษการันตีอันนี้นะครับประมาณนี้ แล้วก็ไม่มีไม่มี step ให้เรากดนะครับเป็นการกดสดๆเหมือนเดิม ในส่วนของรายละเอียดเพิ่มเติมเล็กๆน้อยๆก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับหมดแล้วไม่มีอะไรจริงๆแล้ว ทีนี้ในส่วนของอ่า ฟาร์ม co-op นะครับ ก็เดี๋ยวดูตามรูปเลยนะครับ รูปแรกเนี่ยจะเป็นวันแรกนะครับ แล้วก็รูปที่สองก็จะเป็นที่สอง ส่วนวันสุดท้ายผมจะทำเป็นคลิปมาให้ดูนะครับ ซึ่งรอบนี้ผมก็ ใช้ตัวดันเต้กีตาร์นะครับ ที่กด กดตู้จนหลุด rate แล้วมันก็ขึ้น อี เอ็กซ์ มาให้นะฮะนี่นะครับ หลุด rate จน อี เอ็กซ์ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆคนไหนที่กดตู้กาชาแล้ว หลุด rate ก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับ มีผมเป็นเพื่อนแน่นอนนะครับ เนี่ยตัวแรกเลยนะครับกีตาร์ที่ว่าหลุด rate จนขึ้น อี เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ตัวต่อมาจะเป็นอ่ะนี่ครับ กำปั้นไถ่บาปก็หลุด rate จนขึ้น สอง เอส บวกนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายที่ผมหลุด rate มาก็จะเป็นนี่ฮะ อ่าองคลักษ์นะครับ ซึ่ง หลุดมาสองตัวเหมือนกันนะครับ ก็คือขึ้น S บวกนะครับนะมีผมเป็นเพื่อนนะครับปะ สำหรับรายละเอียดก็มีประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ผมอาจจะไม่ได้ปิดคลิปนะครับ ในตอนจบก็กะว่าให้ดู gameplay ไปเพลินๆแล้วก็จบไปเลยแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมขอปิดคลิปในตรงนี้เลยสำหรับรายละเอียดต่างๆเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆมีตรงไหนที่ยังสงสัยอยู่ก็สามารถคอมเมนต์ถามไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมกับเพื่อนๆที่มีความรู้เนี่ยจะมาช่วยตอบให้นะครับ แล้วก็เช่นเดิมเพื่อนๆก็สามารถให้กำลังใจผมง่ายๆนะครับด้วยการกดไลค์นะครับ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปรายละเอียดแล้วก็ฟาร์ม co-op ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ ก่อนไปมีคนหลุด rate ด้วยนะครับ
Come forth. Let your sweet nightmare begin.
You shall die.
So slow.
You shall die. Slay all. You shall die.
So
You shall die. Slay all.
So slow.
You shall die. So slow. Play on. You shall die. So slow. Play on. You shall die. So slow. Play on. So slow. You shall die.
So slow. You shall die. Play on. So slow. Play on. So slow. Die. Scum. You shall die. You shall die. So slow. Die. Play on. So slow. So slow. You shall die. Play on. So slow. Play on. So slow. You shall die. Play on. So slow. It is my time. You shall die. You shall die.
Play on. Go slow. Play on. You shall die. You shall die. So slow.